แอคจัดอะโอ้โหเขาเอาแล้วถ่ายแล้วเนี่ยแอคอยู่ได้
ก็เบอร์หนึ่งเรื่อง S1000 นะครับ
เฮ้ยถามจริงโอ้โห
ก็ไม่รู้อ่ะผมซื้อ S1000 ทีผมซื้อเป็น10อะครับ
เป็น10 คันเลยนะ
<laughs> 10 ล้าน
<laughs>
<laughs> ไม่ คือเรื่อง S1000 เนี่ย ชื่อผม BMW S1000R เนี่ย มันคู่กันมาอยู่แล้วนะครับ ทั่วประเทศอ่ะ
ถ้าพูดถึง S พันก็เดอะเบลอะ
ก็คือว่า พูดง่ายๆอ่ะ เราเป็นเจ้าพ่อ S1000 แล้วกัน
โห
เบอร์หนึ่งเรื่อง S1000 แล้วกันอ่ะ
โคตรขิงอะโคตรขิงอะ
S1000 ตอนนี้ที่ร้านมีกี่คัน
5-6 คันได้ไหม
6 คันมั้งเหลือตอนนี้6 คันเพราะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานขายไป5 คันอ่ะ วันเดียวขาย S1000 ไป5 คัน
ของจริงว่ะ
คือต้องบอกว่า S1000 เนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ปี 2010 ผมขายรถผมเอา S1000 มาทำรถแข่งทุกอย่างผมรู้หมดข้อมูลต่างๆของ S1000 จุดเสียจุดดีของ S1000 เป็นแบบไหนผมให้ความรู้กับลูกค้าได้หมดลูกค้ารถมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ S1000 ผมทำได้หมด ถูกไหมครับคุณจะซื้อที่ไหนล่ะความสบายใจผมมีร้าน service รถก่อนออกจากร้านผมเปลี่ยนถ่ายมันเครื่อง ให้หมดทุกคัน นี่แหละเบอร์หนึ่งเรื่อง S1000 MMBIKE อ่ะมาเข้าเรื่องกัน
คันนี้มันเป็นไงพี่
คันนี้ BMW S1000RR ปี 2018 นะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
เนี่ยนะ
หล่อเลย
เออแต่หล่อจริง
ทรงสวยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มาดูรอบๆก่อนนาย คันนี้เป็นตัวรถปี 2018 นะครับมาพร้อมของแต่งท่อแต่งชิวหน้าแต่งกันล้ม GB Racing นะฮะยางสายฟ้าดอกเต็มนะฮะตัวปิดท้ายนะครับมาครบเลยนะฮะดูยางนี่ยางใหม่ไม่ใหม่อะนายดูนี่เห็นไหม
เออว่ะ เฮ้ยเส้นยังอยู่เลย
ยางใหม่นะครับ ยางใหม่นะครับยางสายฟ้าใหม่กริปเลยนะครับ 17,000 จ้า
แต่สวยจริง
รถสวยครับตัวรถสีเดิมนะครับตัวรถสีเดิมทั้งคันนะฮะคันนี้มาพร้อมของแต่งก็อย่างที่บอกว่าจะมีชิวหน้าท่อแต่งรถจัดทรงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
คือทรง S พันนะเขาต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ S1000 มันต้องแบบนี้นะทรงมันจะประมาณนี้นะฮะก็คือการ์ดออยล์การ์ดหม้อน้ำครอบเฟรมเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับรถตัวรถสีไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับราคาคันนี้นะครับเท่าไหร่ดี
พี่ขายอะไรอ่ะเอาแบบ
เท่าไหร่ดี
เรามันเจ้าพ่อ S พันอ่ะ
599,000 บาทนะครับคันนี้เอาไปเลย
อ้าวแล้วเมื่อวานคุยกับผมบอกว่า600,000
สุดพิเศษไง
โอ้ยเอาวะ
การที่เราจะเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ย เราก็ต้องมีอะไรให้กับลูกค้า
คือราคาแบ่งปันนะ
ราคาแบ่งปันแบ่งกันใช้ รอเลยมีกันหวัด กันหวัดนี้จะเป็นกันหวัดมาจากโรงงานนะครับกันหวัดโรงงาน เสียงเพราะไหม ท่อ slip-on นะครับ ก็คือจริงๆไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอะราคา599จัดไฟแนนซ์ ลูกค้าไม่อยากมีเงินดาว ผมจัดให้ได้นะ
ฮะฟรีดาวอ่ะ
ใช่
แล้วออกรถเท่าไหร่อย่างเงี้ย
จริงๆออกรถประมาณ 20,000นะครับใช่ออกรถ
เนี่ยนะ
20,000 บาทนะครับ
คือจบหมดแล้วขับรถกลับบ้านเลย
เองออก X-Max เท่าไหร่
35,000ใช่
35,000พี่มีเงิน 20,000 พี่ออก S พันอะ
โอ้โหของจริงวะโคตรขิงโอ้โห
ดอกเบี้ย 4.5 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อสดนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับคันนี้เอาไปเลย 599,000 บาทนะครับ ราคาพิเศษรถเดิมไม่มีล้มไม่มีชนสีเดิมทั้งคันนะครับกุญแจ2ดอก book service ครบเลย แก้ว
สวยจริง โหแล้วแม่งขับมันด้วยนะ S1000 นะทุกคันเลย
สวยๆหล่อๆเลย ออกล่างยาวด้วยนะ
เออ
หล่อเลยคือรถมันมีทรงมาแล้วอ่ะรถมีทรงมาแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะ เอาไปเลย599
อ่ะขอเบอร์ติดต่อคุณหน่อยช่วงนี้ติดต่อยาก
063-195-3522เอาอีกทีหนึ่ง 063-195-3522 นะครับ
ไปกลับบ้านนอน